มามา fc มื้อนี้เนื่ยนมะเขือ มีหมากพริกขี้หนูพร้อม พริกขี้หนู พริกขี้หนู ลาบ ก้อย ก้อยสันคอหมู มา ผักหญ้าก็มี มียอดดอกข่าแน่ ใบมะกอก ใบกระโดน มา fc จวดเจียด มา คำตาสวดใหญ่ๆ ลอง ลองดู คุ้ยแจ่วพร้อม เบิ่ง โอ้ ดอกข่าพี่น้อง กินสดๆเลย เบิ่ง ผักห่อเบิ่งจักบาด ผักยุบเบิ่งจักบาด แจ่วก็ได้เรื่อง ซูมมาเลย โอ้ย โอ้ เอาดอกข่ายุบ เออ